สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับคนงานโรงงานผลิตผ้าลุกฮือประท้วงหลังพนักงานรายวันโดนตบจนแก้วหูอักเสบนะครับ เมื่อเวลา 10.30 น.วันที่ 9 พฤศจิกายน 58 ผู้สื่อข่าวรับแจ้งเหตุคนงานกว่า 500 คนของบริษัทไทยการ์เมนต์เอ็กซ์ปอร์ตจำกัดเลขที่ 50/3 หมู่ 4 ถนนแจ้งวัฒนะตำบลปากเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี จับกลุ่มชุมนุมประท้วงไม่เข้าทำงานบริเวณหน้าโรงงานจึงรีบรุดเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบคนงานชายหญิงต่างส่งเสียงตะโกนโห่ร้องอีก กระทึกคึกโครมนะครับด้วยความไม่พอใจในตัวผู้บริหารหลังเกิดเหตุหัวหน้าแผนกตบหูพนักงานหญิงรายวันจนแก้วหูอักเสบนะครับ นางสาวอัมพาหรือน้องแพรวพิงไทยอายุ 27 ปี พนักงานรายวันที่โดนทำร้ายนะครับกล่าวว่าเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมาช่วงเวลา 4 โมงเย็นขณะที่ตนเองทำงานอยู่นั้น มีนางวราพร นิจจอหออายุ 40 ปีหัวหน้าแผนกตัดเย็บรายเดือน เดินเข้ามานะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงใช้ฝ่ามือตบเข้าที่ใบหูตนอย่างแรงนะครับ จนหูอื้อเพื่อนๆต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลกรมชลประทาน ก่อนส่งไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะแพทย์ตรวจพบว่าแก้วหูอักเสบอย่างแรงนะครับ นายอัมพากล่าวต่อว่าหลังจากนั้นตอนเช้าที่ 4 พฤศจิกายน 58 ตนจึงเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปากเกร็ดเพื่อให้ดำเนินคดีกับนางวราพรในข้อหาทำร้ายร่างกายหลังจากนั้น เรื่องทั้งหมดก็เข้าสู่ประชุมเข้าที่ประชุมของฝ่ายบริหารนะครับแต่ปรากฏว่ากลับลงโทษนางวราพรแค่ตักเตือน ทั้งๆที่ตามกฎระเบียบของโรงงานต้องถูกไล่ออก ทำให้เพื่อนพนักงานรายวันที่มีนับพันคนครับ ต่างไม่พอใจและเห็นใจตนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจึงชุมนุมประท้วงเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตน ตั้งแต่วันเกิดเหตุแต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบที่พอใจ หลังเกิดเหตุ เขาเพียงแค่มากล่าวขอโทษซึ่งดิฉันถามว่าทำร้ายดิฉันโกรธดิฉันเรื่องอะไร เขาก็ไม่ยอมบอกอย่างนี้แสดงว่าไม่มีความจริงใจที่จะขอโทษกัน เรื่องนี้ขอเอาเรื่องให้ถึงที่สุด และหวังว่าจะได้รับความเป็นธรรมกับผู้บริหารที่เข้าข้างพนักงานรายเดือนแต่ไม่เห็นความสำคัญของพนักงานรายวัน นางสาวอัมพากล่าวนะครับ